อยู่พัทยากลางนะ ก็เขาเป็นเหมือนตึกใหม่อ่ะเนี่ยสียังใหม่อยู่เลยนะ ก็จะเป็นเตียงน่าจะนอนสบายอยู่ ของใหม่ของใหม่
ของใหม่แรงอยู่นะ
แรงโอ้ใช้ได้ใช้ได้
พัทยา floating market ตลาดน้ำ
เดียวนี่เลยเหรอ โอเคอาจจะเป็นทางลัด
ทางไหนวะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่พัทยานะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนสุขุมวิทพัทยา
ช่วงประมาณพัทยากลางนะ
46 ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
เดี๋ยวจะไป เข้าที่พักนะครับ
ฮอป
ชื่อ Hop INN Central Pattaya นะครับ เขาเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมเขาบอก
ใช่ฮอปอินเซ็นทรัลพัทยากลาง
นี่กี่ หลักเดือนเนี่ยแหละไม่ถึง 2-3 เดือนเนี่ยแหละ ก็อยู่ตรงเยื้องๆกับบิ๊กซีมั้งพัทยากลางนะครับ ออกบิ๊กซีพอดีเลยเนี่ย ข้างหน้าเป็นบิ๊กซีเอ็กซ์ต้านะครับ มันจะอยู่ขวาเลย
เนี่ยเดี๋ยวนี้เนาะ30 8
อยู่ตรงไหนล่ะ น่าจะอยู่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ ที่ต้องต่อแถวเตรียม ครับ
เราจอดตรงไหนดี
เนี่ย นี่ตรงนี้ไหม
ตรงนี้มันล่า เอาตรงนี้ก็ได้นะตรงนู้นมีว่างไหม เอาตรงนี้ก็ได้
ฝั่งนี้ดีกว่า
เออ หู ดูท่าแล้วน่าจะเต็มว่ะ
มี น่าจะเต็ม
นี่ขนาดไม่กี่โมง
โอเคนะเรามาพักที่ Hop INN Central Pattaya นะครับอยู่พัทยากลางนะ ก็เขาเป็นเหมือนตึกใหม่อ่ะเนี่ยสียังใหม่อยู่เลยนะ แล้วก็ที่จอดรถก็ไม่เยอะเพื่อนๆ
ก็พอสมควร
กี่คันนะเขาบอก30คันเหรอ
ประมาณ30
ก็ไม่เยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่พักก่อนนะครับตอนนี้บ่าย 3:30นะครับ ล็อบบี้สวยดีเนาะ เขาบอกว่าเปิดได้แค่เดือนเดียวเอง อ๋อมีเครื่องดื่มบริการฟรีช่วง 6 โมงถึง 11 โมงนะครับ ไป Hop Inn เราเคยพักกัน2ที่แล้วเนาะที่รู้สึกจะตรงรังสิต ตรงฟิวเจอร์รังสิตครั้งหนึ่งแล้วก็ที่ลพบุรีนะ ถูกไหม ของเราชั้นอะไรนะ
ชั้น5
ชั้น 5 ห้อง
509ถ้าหวยออก509น่าจะเคือง
ก็เพิ่งมารู้ตอนนี้
ให้เห็นด้วย
ให้เห็นหน่อยหนึ่ง
แต่ดีนะจากข้างบนจากข้างบน เปิดได้1 เดือนค่ะ
1 เดือน
ล่าสุด เดินไปเลยมี08แล้ววะ
09ฝั่งนี้ป่ะ
ใช่ไหม
ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้เหรอ
ที่จอดรถเลย มันมองรถได้
ว้าวมาเชิญจ้า
โอเค นะเดี๋ยวผมให้ดูห้องคร่าวๆนะแต่ก็เหมือนเดิมนะก็จะเป็นเตียงน่าจะนอนสบายอยู่ ผ้าดีแต่ต้องนอนฝั่งนู้นดีกว่าตอนนอนฝั่งนู้น
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นโอเคได้
แล้วก็ อันนี้ก็จะมีตู้เย็นนะครับมีน้ำให้2 ขวดนะครับมีแก้วให้นะ ตู้เย็น อ๋อตรงนี้ นะครับมีที่เปิดขวดด้วยโรงแรมเขาใหม่นะเขาเปิดมาแค่เดือนเดียวเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะตรงนี้ต้องเสียบคีย์การ์ดนะครับเขาถึงจะแล้วประตูต้องปิดให้แน่นนิดนึงนะฮะถ้าปิดไม่แน่นมันจะร้องติ๊ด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 เมื่อกี้นะ ส่วนอันนี้ ห้องน้ำสะอาดมากอ่ะคือยังใหม่อยู่ฮะสภาพยังใหม่อยู่นะครับ ก็เนี่ยก็จะมีฝักบัวผมว่าน่าจะมาตรฐานอะไรมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับมีที่วางของตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีสบู่แชมพู เรียบร้อยนะส่วนชักโครกก็เนี่ยก็ยังใหม่อยู่นะ รู้สึกที่นี่จะห้องน้ำใหญ่ หรือเปล่า
ใช่ห้องน้ำโอเคเฮ้ย
ใหญ่นะเหมือนจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าทุกที่เอ้ยพอๆกันแหละ
ทดสอบพลังน้ำหน่อยของใหม่ของใหม่
ของใหม่แรงอยู่นะ
แรงโอ้ใช้ได้ใช้ได้ดีดี
เอากินน้ำแรงน้ำแรง
ทำน้ำร้อนน้ำอุ่น
เออรีวิวอันนี้เลย
หัวเตียงจะมีปลั๊กให้หนึ่งอัน หมอนดีอยู่นะ <laughs> หมอนนิ่มดี
แล้วก็มีปลั๊กอยู่ตรงนี้
มีปลั๊กอยู่ตรงไหนอ๋อมีตรงนี้ด้วยอันนี้เดี๋ยวผมนั่งทำคลิปอะไรตรงนี้ได้
มา มีไม้แขวนเสื้อ
หน้าต่างก็ปิดได้นะส่วนอันนี้ก็มีแอร์นะครับแอร์ก็เย็นละ ส่วนอันนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยไม่รู้เปิดได้หรือเปิดได้โอ้ยมีระเบียง
ได้ มีสูบบุหรี่ก็เหมือนทุกที่เลย
อ๋อ
นั่นแหละมีที่เขี่ยบุหรี่
โอเค อ๋อมีที่เก็บบุหรี่ด้วย
ใช่ใช่ HOP INN จะเป็นอย่างนี้
แต่ ผมไม่ได้สูบบุหรี่หรอกนะนี่ตรงนี้จะเห็นลานจอดรถด้วย
เราตาก
ฝั่งที่เรา นั่นพอดีอันนี้ตากผ้าเหรอถามจริง
เรา ตากผ้าได้แห้งเร็วเลยนะเพราะว่ามันแอร์
ใช่เหรอ อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันก็ระเบียงน้อยๆนะก็โอเคแหละมีให้ก็ไม่อึดอัดนะครับ โชว์เปิดทีวีนะโอ้เป็นชาร์ปด้วยนะ โอเคโอ้มีโฆษณาก่อน สาขาโรงแรมนะ มี3ประเทศในเอเชียกว่า70สาขานะ
เปลี่ยนไง
นี่เห็นรูขุมขนชัดเลย
อืม
มีอะไรนะมีใบเหมือน certificate
คนของพนักงาน
ใบต้อนรับ welcome
อืม
จะถูทำความสะอาดเขาบอกว่าถ้าเกิดจะทำความสะอาดอาจจะต้องคล้อง ให้มาทำความสะอาด
ใช่จะต้องแจ้ง
ก่อนบ่ายสองใช่ไหม อ๋อนี่ไงต้องแขวน make up room นะครับก่อนบ่ายสอง
ถ้าไม่แขวนเขาไม่ทำ
เขาไม่ทำโอเคเก็บไว้ดีๆ
วางอ๋อเดี๋ยวไปวางบนโต๊ะ
ไปเดินเล่นกันนะตอนเย็นนะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่พัทยากลางนะตอนนี้เวลา 17.15 นะ
เอาหมวกมาป่ะ
ไม่ได้เอามา วันนี้เป็นวันที่เขามีงานว่าวนะแต่ผมจะเดินไปดูแต่ก่อนอื่นก็คือขอดูบรรยากาศช่วงพัทยาใต้ตอนเย็นก่อนนะฮะเนี่ยรถติดตั้งแต่ผมมาเลยนะเนี่ย <laughs> ยังติดอยู่เลยตอนนี้ไม่รู้ว่าอาจจะมีงานว่าวเนาะ ก็เดี๋ยวเดินเดินเอานะครับช่วงเย็นนะจอดรถไว้ที่โรงแรมนะครับ โอเควันนี้ตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับตอนนี้ 7:54 นะขอเขามีกาแฟ บริการด้วยนั้นก็6 โมงถึง 11 โมงนะครับอันนี้เราก็เลือกได้เลยเหมือนกันไหม มีกาแฟดำช็อกโกแลตคาปูชิโน่ มอคค่าเอาคาปูชิโน่ดีกว่า แก้วหนึ่ง
อะไรครับ
คาปูชิโน่ครับ ไม่มีคาปูชิโน่
นี่อะไรกาแฟดำ
กาแฟดำ
ช็อกโกแลต
คาปูชิโน่
อืม กินผสม
ก็จะมีน้ำตาลให้ด้วยนะเพื่อนๆมาดูหน่อย เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าหวานหรือเปล่าเราลองชิมดูก่อนนะครับ จะมานั่งตรงนี้ดีกว่า